นอกจากไข่ไก่ที่ถือว่าเป็นสินค้าที่ประชาชนต้องมีติดกันทุกบ้านตอนนี้ล้นตลาดนะคะ ไหนๆไปตลาดกันทั้งทีค่ะ ทีมข่าวเราไปดูราคาผลไม้ตามฤดูกาลสักนิดหนึ่งซึ่งถ้าพูดถึงผลไม้นะคะ ที่คนไทยนิยมตอนนี้เลยนี่อย่างภาพที่เห็นทุเรียนค่ะ
ครับ อืม
หลายคนคาดการณ์ว่าช่วงของโควิด สิบเก้า ก็อาจจะทำให้ราคาทุเรียนถูกลงหรือเปล่า แต่ทีนี้ทางทีมข่าวเราค่ะไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาทราบว่าราคาทุเรียนเนี่ยไม่ได้ลดลงตามสถานการณ์เลยนะคะ แต่กลับราคาสูงขึ้นตามความต้องการของท้องตลาดด้วยซ้ำอย่างที่คลองเตยอันนี้ไปดูมา ราคาทุเรียนหมอนทองขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ไปฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่คลองเตยกันค่ะ
กินมากขึ้น ไม่ได้กระทบโควิดเลยค่ะ บริโภคเหมือนเดิมมากกว่าเดิมด้วย เพราะส่งออกนี่ได้ตลอดเลยเขาไม่ยอดไม่ตกเลยนะคะเบอร์กล่องก็ไปตลอด หมดค่ะจ้าหมด บางทีก็เหลือนิดหน่อยก็พรุ่งนี้มันหมดคือหมดก็คือหมดสุกพรุ่งนี้มันยังมีแข็งอยู่แล้วก็เอาไว้พรุ่งนี้ต่อได้ ดีดีขึ้นค่ะ ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหมอนทองของเราขายเกรดเอนะคะร้อยแปดสิบถ้าชะนีก็เนี่ยร้อยสามสิบค่ะ ได้กำไรนิดหน่อยเองแต่อาศัยขายเยอะค่ะ แต่เดี๋ยวถ้ามันออกมาเยอะๆ ถ้าทุเรียนใต้ออกมาหลายๆพื้นที่มารวมกันราคาอาจจะลดก็ได้ค่ะ ราคามันจะมีลงมีขึ้นมีลงค่ะ
ไม่ใช่แค่ที่คลองเตยเท่านั้นค่ะ ทีมงานเราชอบทานทุเรียน <laughs> ไปอีกที่หนึ่งด้วยค่ะ ไปที่ตลาดมหานาค ตลาดที่นี่นะคะ เป็นตลาดค้าส่งผลไม้ที่พ่อค้าแม่ค้า ผลไม้รถเข็นเนี่ยนะคะเขาก็มักจะไปซื้อมาขายต่อกัน ที่ตลาดมหานาคค่ะ ราคาทุเรียนแรงเหมือนกันนะคะ
อืม
ทุเรียนหมอนทองเนี่ยราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ก้านยาวค่ะ ก้านยาวอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และก็ชะนีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเลยนะส่วนราคาทุเรียนแบบแกะเนื้อพร้อมทานเกรด
อืม
เอ ค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ แปดร้อย นะคะ ส่วนในออนไลน์เนี่ยเขาก็จะขายเป็นทุเรียนแกะเนื้อ
ครับ
นะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ก็ถือว่าราคาทุเรียนปีนี้ส่วนทางกับการคาดเดาของหลายคนมากๆเลยนะ ที่หวังจะได้กินทุเรียนราคาถูก ไปฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดมหานาคกันบ้างนะคะ พูดถึงเรื่องของทุเรียนในปีนี้ค่ะ
ช่วงนี้เหรอคะ ถ้าเป็นเหมือนกับว่าพอจำกัดเวลาการซื้อมากขึ้น คนก็เหมือนจะรีบทำให้แบบตัดสินใจซื้อเร็วขึ้นน่ะค่ะ อ๋อ ก็มีข้อดีบางส่วน บางทีเขาก็เหมือนว่ารีบซื้อรีบไป อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าก่อนหน้าเนี้ยจะค่อนข้างน้อยกว่านี้อะค่ะ แต่พอช่วงหลัง ๆ เนี้ยยอดเริ่ม เริ่มเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นหน้าของผลไม้ไทยด้วยอะค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็เป็นฤดูของผลไม้ที่คนรออยู่อะเนาะ มีหลายราคาค่ะ จะมีตั้งแต่ ร้อยห้าสิบ ถึง ร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเป็นหมอนทองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น เอ่อ ก้านยาวก็ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซซ์ค่ะ แล้วก็จะมีปอกเป็นเนื้อล้วนที่ส่งดิลิเวอรีด้วยค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมคะเหล่าทุเรียน
อืม
lover ทั้งหลายรอเดือนหน้าผลผลิตออกมาเยอะราคาจะถูกลงไหมอันนี้ต้องรอลุ้นกันนะอืม
ครับ อ่า อันนี้บอกไม่ได้จริงๆต้องจับตารอดูกันดีๆนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ทานเยอะก็ต้องดื่มน้ำตามเยอะๆด้วยเพราะว่ามันจะทำให้ร้อนในนะครับและอากาศร้อนด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ